นัทนัท
มันไปบ่
ยังมันรกอยู่ตอนนี้มันรกอยู่
นาแต่ขออนุญาตอัดคลิปนะ
ได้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 
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่นัทก็นี่ค่ะย่าชีอยู่นี่
จ้าอยู่นี่ประจำ
น้าตายอยู่นี่
ค่ะสวัสดี
ระยาชี
ค่ะ
เอากี่กิโล
ค่ะ
นะจ๊ะฮะฮะอ๋อมา
เอาเข้าไป
ป้าเขามาซื้อหนูนะคะ
ซื้อเข้าไป
นี่นะ
ไม่ใช่
ฮะ
ซื้อ
หนู
เฮ้ยซื้ออะไรนะน้าตายมาซื้ออะไร
เข้าไป
ซื้อเข้าไป
นะ
ห้าสิบห้าสิบกิโล
อ๋อเข้าไป
ได้โบ
ใช่เอาไปให้ไก่
ซื้อเข้าไปไปเกลือไก่
ใกล้ค่อยกินกินมากสองมือเลย
เออ หนูก็หาซื้อเข้าไปเหมือนกันไปเกลือหมา
เอาไปต้มเหรอ
ใช่ให้หมากินหนูใช้ข้าวไอ้นั่นอยู่
อืม
ว่ายาย
โลเท่าไหร่ เดี๋ยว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 
ไม่รู้ต้องไปถามแก
เดี๋ยวเอาห้าสิบบาท
มันยังไม่ได้ทอดค่อยๆสีเข้าซะก่อน
อืม
เอามันเอามาสาวนึงเขาไม่เอาเอายี่สิบบาท
เอามาซาวนึงนะ อืม
เป็นหนี้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวเรามาจองนะคะ
ตอนนี้อยู่เฉยๆก็เป็นหนี้แล้วนะครับ
ลงสี ฮะ เป็นนี่อะไรนะนาแต่
แต่เป็นหนี้แล้ว
นาแต่เป็นนี่แล้ว
เอ่อ
ค่าอะไรนาแต่
ค่าเข้าไป
อ๋อค่าเข้าไปเข้าไปยาย
เข้าไปยาย แต่คิดว่ามันสีข้าวสามสอบน่าจะได้เข้าไปอยู่ประมาณยี่สิบยี่สิบบาทนี่แหละ
เออเลยเป็นนี่เลยเป็นนี่ไว้ก่อน
สองโล อ่าเป็นหนี้ไปก่อนเป็นหนี้ไปก่อน
<laughs> ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีประเด็นอีกนะแต่ <laughs> เดี๋ยวมีประเด็นอีก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยจำไว้ด้วยนะครับ
จำด้วย โอเครับจำไม่ไม่เดี๋ยวหนูจะพูดถึงข้าวเนี่ยแหละ
เออ
หนูด้วยนะนะแต่ขอสามโล
ฮะ
ขอสามโล
หนูใช่ไหม
ไม่ใช่ ข้าไป
อ๋อ เพราะมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
<laughs> รอก่อน หนูก็เอาตัวหนึ่งด้วยวันเนี้ย
อ่า
อืมนะเอาไปแกงได้ไหมล่ะ
ไม่รู้จะ ของยาได้ได้คนละตัวสองตัวก็จะติดไว้ไง
อ๋อติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อน
มีการติดไว้ก่อนด้วย
เพราะว่า
อืม
ทำไม่มันมันทำไม่ทัน
วันหนึ่งอันที่จริงนะแต่ทำได้แค่ถ้าเอาสบายๆก็วันละสิบตัวพอ
อ๋อเอาแบบ
แต่วันนี้ทำมาแปดตัวเพราะว่า
แชร์กด
อันนี้มีแล้ว
โอ่ง
กระดิ่งให้ย่าด้วยนะ
โอ่งเนี่ยมันมันอบได้ครั้งละครั้งละแปดตัว
อ๋อ
เออครั้งละแปดตัว
แปดตัวเลยค่ะ
อืม มันจะเยอะกว่านั้นไม่ได้ก็พูด
อ่า เยอะกว่านั้นไม่ได้
เพราะว่านะแต่
ง่ายๆอบวันละรอบ
ตื่นมาต้องหาหญ้าให้งัว
อืม
อ่ามันมันจะเป็นวิ่งก่อน
แล้วก็เกลือไก่เกลือ
อืม
เออ
เป็ด เกลือกบอีก แล้วก็อะไรอีกอะนะแต่
นั่นแหละ
ฮะ
นาแต่หนูอยากสักครั้งหนึ่งเหอะตื่นเช้าหนึ่งแล้วจะไปตามนาแต่ดูที่นาแต่ทำอะไรมั่งวันวันหนึ่งเนี่ยได้ไหม
ยังเดี๋ยวรอก่อน
ยัง <laughs> ยังนะ
รอรอทำความสะอาดเถียงนาก่อน
อ๋อ
เพราะว่าไอ้มันมันยังไงอะเถียงนายังไม่ได้ตัดหญ้าเถียงนายังไม่ได้ตัดหญ้าเลย
อ๋อ เราอยากเราเราอยากไปแบบเรียลตี้ธรรมชาติที่สุดนะแต่
แต่ว่าจะไปจะไปอยู่แล้ว
นะแต่
ช่วงช่วงดำนา
อืม
สามเดือนเนี่ย
อืม
สามเดือนนี้ได้อยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ดำนาใช่ไหม
อืม
ดำนาเดี๋ยวเขาตาชาญก็จะใส่ปุ๋ยตัดได้ก็ตัดหญ้า
อืม อืม
แล้วก็ไปใส่เบ็ดหาปรุงหาปลา
อืม โอ้ น่าหนุกเนาะ
กว่าข้าจะตั้งท้อง
อืม
ใช่ไหม
อืม
กว่าข้าจะสุกกว่าจะได้เกี่ยวข้าวกว่าจะได้โอ้
อืม สนุกแน่แหละน้าต่ายเอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
อืม
นี่ดำนาเสร็จมันจะมีหน่อไม้นะหน่อไม้จะออกเยอะเขาจะทำหน่อไม้ส้ม
อืม อ๋อ
เออเขาจะทำหน่อไม้ส้ม
เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปถ่ายอะไรเนาะนาแต่เนาะ เราก็บ้านๆแล้วเนี่ยเนาะนาแต่
อ่าขายนี่แหละกิจกรรมชาวบ้าน
ใช่สนุก
ไม่เป็น
วันนี้รวมทั้งหมดกี่ตัวคะ
อืม
แปดตัว
แต่ตัว
อ๋อ
แปดตัวนี้อร่อย
อืม
นาแต่ถอนขนเองนะแต่รู้เลยว่าหนูมันอร่อยเพราะว่ามันเป็นหนูหนูรุ่นหนูรุ่นคือ
อืม
แสดงว่าเมื่อวานนี้ไม่อร่อยสิ
หนูสามที่สี่เลย
เออ
เมื่อวานนี้ก็อร่อยแต่ว่า
คนละแบบ
หนัง คนละแบบเมื่อวานนี้จะเป็นหนังกรอบวันนี้จะเป็นหนังนุ่มหวาน
แล้ววันนี้ แล้ววันนี้ วันนี้เหลือหนูให้สักตัวไหมเนี่ย
เหลือเหลือเพราะว่าเอฟ
อ๋อเหลือเหลือ
ซี เขา
อืม
อืมสั่งมาแต่ว่าเขาก็เข้าใจอยู่ว่า
อืม
เออแบ่งแบ่งทยอยทยอยไม่รีบไม่รีบ
อ๋อ โอ้ยโหน้าแตหนูชอบน้าแตมาก
ทำไปพอได้พอพอได้ชิมพอได้ชิมพอได้ชิม
อืม พอได้ชิมนะ โอ้รอดไปนะ วันนี้ได้กินหนูใน เอฟ ซี เนาะ แล้วก็รอดไป แล้วก็ขอบคุณน้าแตมากที่ช่วยฟาดคนบางคนให้เนาะที่มาเนี่ย จุดประสงค์เนี่ย
อัน
<laughs> เครียด <laughs> ชอบ
ไอเรื่องไอเรื่องนั้น
ไอเรื่องนะ
ไอเรื่องนั้นนะ
ไอเรื่องนั้นเนี่ย
ไอเรื่องนั้นเก็บไว้ในใจ
โอเคไว้ในใจกันเนาะน้าแตเนาะเนาะเก็บมันไว้ในใจนะ
ไอเรื่อง ไอเรื่องไอเรื่องนั้นเก็บไว้ในใจ
เรารักกันเออเราอยู่กันแบบห่างๆแบบห่วงๆเนาะน้าแตเนาะนั่นแหละ โอ้ยนะ
ดูย่าดูย่าอาชีนี่ตั้งใจทำคลิปมากครับ
นะนะนะ
วันหนึ่งนี่แกได้ไม่ต่ำกว่า
นะ ไม่รู้จะ
ถ้าถ้าวันหนึ่งได้ได้ห้าคลิปนี่นอนไม่หลับ
ใช่
ต้องได้สักสักสิบคลิป
ไม่รู้ ใช่ เช้ามาก็เห็นแกเดินถ่ายแล้วอะพี่นัทยังไม่ได้สักคลิปหนึ่งเลยเนี่ย
ไม่หรอก ถามถามกันสิวันนี้น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าห้าคลิปแล้ว
ฮะฮะ
เมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้ามาก็ได้สองมันวะ
ฮะ ห้าคลิปน้าต่ายได้กี่คลิป
อ่าแล้ว
คลิปเดียว
หนูยังไม่ได้สักคลิป
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ย่าย่าชีได้ได้ได้กี่คลิปแล้ว สี่แล้วห้าแล้วคุณอ่ะ
โอ้พาทุนนะห้าแล้ว
ดูนาฬิกานี่กี่โมงเลยเนี่ยกว่าจะหอดคำมันสิบห้ายี่สิบแล้ว
โอ้ยน้าแต่น้าแต่ได้กี่คลิป
อ่ะ
ก็ฝากด้วยเอฟ
อ่ะแต่ได้
ซี เข้ามาดูคลิปย่าหน่อยจ้า
วันนี้เพิ่งได้คลิปเดียว
หนูก็เพิ่งได้คลิปเดียวกับน้าแต่เนี่ย
ปกติปกตินะแต่จะทำ
เพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้นี่ของน้าต่ายคลิปหนึ่ง
จะทำคลิป จะทำคลิปวันละสองอัน
อ๋อ
วันละสองคลิปอ่าก็จะเป็นไลฟ์สดตอนกลางคืน แล้วก็จะตื่นเช้ามากินกาแฟก็จะไลฟ์สดอีกทีก็จะได้สองคลิป
อ๋อ อืม
อ่า
นั่นแหละ หนูเห็นน้าแต่ไลฟ์
แค่นั้นแค่นั้นชีวิตจะจะทำแค่สองคลิปแต่ว่า
ใช่
ช่วงนี้มันมีคำถามก็จะตอบไปเรื่อยๆนั่นแหละอืม
อืมอืมเหนื่อยก็พักเนาะน้าแต่เนาะ
อ่าทำไมนะแต่ไลฟ์สดไม่ได้นานเพราะว่า โทรศัพท์ตั้งแต่มันร้อนมันร้อนแล้วมันมันมันจะเจ๊งบงเอา
อืม เนาะน้าแต่ โทรศัพท์น้าแต่ร้อนใช่ไหม
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ <laughs> มันเครื่องโทรก็อยู่นี่เครื่องไลน์ก็อยู่นี่ไลฟ์สดก็อยู่นี่
เดี๋ยว
พอ พออันนั้นไปพออันนั้นไปไลฟ์สดไปมีคนโทรมา
อืม
ภูมิใจกับย่าอาชีนะคะ
คนคนโทรมาก็ error ไปเลย
น้าแต่
ได้คลิปแล้วตั้งชื่อ
เครื่องโทรศัพท์น้าแต่ร้อนใช่ไหม
อืม
นี่หนูมีอะไรให้น้าแต่ด้วย
อะไร
นี่นะ
เดี๋ยวพี่นัทมีอะไรมาให้นาแตด้วย
นี่นี่ นี่ นี่
สับปะรด
ไม่ใช่สับปะรดอะมันมีแล้วนี่ นี่นะแต่ของดี หนูอะใช้ไปแค่ครั้งเดียว โทรศัพท์เห็นนะแต่ไลฟ์บ่อย
มันคืออะไร
มันคือพัดลมที่ติดกับโทรศัพท์
ติดไว้เพดานเลย
ไม่ติดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เครื่องโทรศัพท์จะไม่ร้อนนะแต่มี
เหรอ อ๋อ
power bank ไหม
มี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 
เออ เสียบนี่ เดี๋ยวหนูจะสาธิตให้ดู
อ๋อ
อ่านะแต่ถือไว้นะ
เนี่ย power bank น่าจะมา
นี่
เสียบ
เออ นี่ แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ นี่
เออ
เออ
เออเออเออ
แล้วมันก็หน้าตายวันขอโทษนะคะ หยิบ power bank ในนั้นให้หนูหน่อยนะ สีขาวอ่ะ
เออ
แล้วมันก็จะเย็นโทรศัพท์
อันนี้เป็นเป็นเป็นเทคโนโลยีไฮเทคมากเลยนะ
ใช่ นะนาแต่ยูทูบเบอร์เขาใช้กันอย่างนี้
เหรอ
อืม
อ๋อ อันนี้มัน
นี่เห็นไหม
แล้วยังไงแล้วไงต่อเนี่ยมันมันหมุนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันก็หมุนแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเย็น
โอ้ยน้องคอยก็เริ่มบ้านนอก
เออ
โทรศัพท์มันก็ไม่ดีไหม <laughs> น้าตายอย่าไปว่าเขา
เออ เออ เออ
ดีบ่น้าแต่
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เออ เออ เนี่ย หนูยกให้น้าแต่เลยนี้
อ่า มันมัน มันได้ผลอยู่ใช่ไหม
มันให้ผล
เดี๋ยวรอดูรอดู
เพราะว่าโทรศัพท์อะร้อนๆแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ย
อืม
เราไลฟ์สดกันได้สองชั่วโมง
ขอน้าแต่เวลาไลฟ์สดน้าแต่จะจะเอามือไปแตะแตะโทรศัพท์ลอง
เออยาพา
อืมอืม
ดู มันจะร้อนไหม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองเปิดเดี๋ยวจะลองเปิดสักพักหนึ่ง
เอาไปแล้วไปแล้ว เอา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 
เนาะ เอาอะไรอีกล่ะ
ย่าชี้อิ่มอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ได้ห้าคลิปแล้วได้ห้าคลิปแล้ว
<laughs> ได้ห้าคลิปแล้ว
ได้ห้าคลิปแล้วลงแล้วแล้วก็ย่าจะเอาแกงคูนกับอะไรไปให้ย่าพาลืมเพราะว่า
อ่ะ เดี๋ยว ย่าจะรีบกลับทำไม
เพิ่นว่าน่ะกินข้าวนำบ่ซ้ำอยากอันนี้พอลืม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
น้าตายไม่ใช่
แกงคูนกับปู
ไม่ใช่ไปไหนหรอก ไปลงคลิป ใช่ไหมย่า
ลงแล้ว
ย่าลงแล้ว
ลงแล้วแต่ย่าลืมเอาอันแกงคูนกับปูมาให้ย่าพา
<laughs> ไม่ทัน โอ โอเคโอเค นี่ไงน้าต่ายมันทำงานแล้วเห็นไหม เดี๋ยวข้างหลังมันก็จะเย็น
อ๋อ เออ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 
เออเอาเอาไปอ่ะยกให้น้าต่าย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
อ่ะ
ช่องอะไรนะ
ช่องพี่นัท ชาแนล
พี่นัท Channel ไม่เคย
ครับ
ไม่รู้จัก
อ่ะรู้เหอะน้าต่ายนี่
เออ เออ
ข้างหลังมันจะเย็นเห็นไหมจับดูสิ
อืม
เออ อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เวลา
มันเย็น
เออ
เราร้อน
มันเย็น
มันเย็น
เอาไว้ใส่เลย
อ่ะ
ให้ตายจับเบิ้ง
มันเย็น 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 เออ
อ๋อ
เออ
มันเย็นเห็นไหม อ่ะ ยกให้นะแต่เพิ่งใช้แค่สองครั้ง
โอเคเดี๋ยวตาชาญนอนอยู่นั้นตั้งแต่จะไปไปแตะขาตาชาญ
แต่
มาได้อีกหนึ่งคลิปได้นั่นนะ
อืม <laughs> ได้อีกหนึ่ง
นะ
ได้อีกหนึ่งคลิปได้นั่นน่ะ
คลิป ได้อีกหนึ่งคลิปเนี่ยนะความเย็น
เออ เออ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ได้ไหม
ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
พี่นัท ชาแนล
พี่นัท Channel
ครับ ขอบคุณครับนะแต่ครับขอบคุณนะครับที่ทำคลิปเนาะ
ครับครับ
ถูกใจเลยนะครับ ขอบคุณครับ
คลิปถูกใจพี่นัท
แต่ย่างหมู
คลิปถูกใจเลยค่ะ ขอบคุณนะแต่มาก ขอบคุณย่ามาก นั่งก่อน ยังไม่ไป เนี่ยแหละ ของการไลฟ์สด นะ